สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาเที่ยวงานสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ท่าเรือมหาราชกันครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมานั่งเรือฟรีล่องแม่น้ำเจ้าพระยากันด้วยครับ บรรยากาศงานสงกรานต์ด้านในท่าเรือมหาราชนะครับ มีมุมให้สรงน้ำพระเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยครับ มีเจดีย์ไซน์ด้วยนะครับ ด้านหลังเรานะครับ ก็คือว่าวไทยที่มาจัดแสดงนะครับ ว่าวสีขาวก็คือว่าวจุฬาครับ ว่าวนี้ก็คือว่าววงเดือน ว่าวสีขาวที่แทรกด้านใน ตัวนี้นะครับ ก็คือว่าวปักเป้าครับ ว่าวตัวใหญ่ๆที่มีหางนะครับ ก็คือว่าวงูครับ เดี๋ยวเราจะมาเดินดูร้านขายของที่อยู่ภายในงานนะครับ ร้านค้าในงานนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินค้าจำพวกงานฝีมือหรือว่างานแฮนด์เมดนะครับ มีร้านว่าวด้วยครับ แวะมาดูร้านว่าวสักแป๊บหนึ่ง ว่าวปักเป้านะครับ เห็นแล้วคิดถึงวัยเด็กเลยครับ ด้านนี้ก็คือทางขึ้นไปบนดาดฟ้าของท่าเรือครับ
ถ้าใครสังเกตดีๆนะคะ
มีการแสดงการเล่นว่าวไทยด้วยนะครับ
เราจะสายตาสั้นนิดนึงตรงนี้นะคะเพลิดเพลินกับนะคะความสนุกด้านอาเท
ว่าวที่เขากำลังแสดงนะครับ
ใครชื่นใจนะคะจากนั้นนะคะ ใครบอกว่าอยากจะ refresh หรือว่าเรียกหรือว่า
อยู่บนดาดฟ้าท่าเรือแล้วครับ
ชื่อร้านนะคะ แล้วอย่าลืมเช็คอินด้วยนะนะคะต้อนรับคุณลูกค้าจริงๆแล้วถึงนักท่องเที่ยว
แม่น้ำเจ้าพระยาที่ถ่ายจากบนดาดฟ้าท่าเรือนะครับ ฝั่งนู้นก็คือวัดระฆังโฆสิตาราม
ตอนนี้
ส่วนด้านนี้ก็คือโรงพยาบาลศิริราช
นะคะโอ้ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ก็มีโอกาสได้เล่นเหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวกิจกรรมต่อไปเราจะไปนั่งเรือฟรี ร่องแม่น้ำเจ้าพระยากันครับ
ได้ของราง
เดี๋ยวเราจะรอขึ้นเรือที่ท่าน้ำด้านนี้นะครับ ป้ายข้อมูลกิจกรรมร่องเรือฟรีช่วงสงกรานต์ครับ เดี๋ยวเราจะรอเรือมาเทียบท่าอีกสักแป๊บครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เรือก็มาเทียบท่าแล้วนะครับ เรือลำนี้นะครับ ที่เราจะนั่งล่องแม่น้ำเจ้าพระยากันครับ
เพราะว่าเรือจะอัปเดตทุกสามสิบนาทีค่ะสมมติว่า
เดี๋ยวเราจะไปเตรียมขึ้นเรือกันครับ อยู่บนเรือนั่นนะครับ ท่าวัดระฆังนะครับสำหรับคนที่แวะมาเที่ยววัดระฆังโฆสิตาราม ท่านี้ก็ท่าวัดอรุณนะครับสำหรับคนที่จะมาเที่ยววัดอรุณครับ ข้างหน้าเราก็คือสะพานพุทธครับ ท่าวัดประยูรครับ ท่ายอดพิมานครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเรือที่ท่ายอดพิมานนะครับ บริเวณรอบๆท่าเรือยอดพิมานนะครับ มุมนี้เราจะเห็นสะพานพุทธยอดฟ้าด้วยนะครับ ท่ายอดพิมานนะครับ ก็จะเป็นจุดเปลี่ยนเส้นทางเรือไปยังเส้นทางไอคอนสยามนะครับ เสียดายว่าที่เราไปเส้นทางไอคอนสยามไม่ทันนะครับ เพราะว่าเรือใกล้จะหมดเวลาวิ่งแล้วนะครับ ลำนี้ก็เป็นเรือไปไอคอนสยามที่เป็นเรือเที่ยวสุดท้ายนะครับ ตอนนี้เราก็รอเวลาเรือออกจากท่าครับ ท่านี้ก็คือท่าวัดโพสำหรับคนที่มาเที่ยววัดโพนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะถึงท่ามหาราชที่เป็นจุดเริ่มต้นขึ้นเรือแล้วครับ มาถึงท่ามหาราชแล้วครับ ตอนนี้เราก็เที่ยวงานสงกรานต์ที่ท่าเรือมหาราชและนั่งเรือล่องแม่น้ำเจ้าพระยาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ